ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse Pro ครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปรีวิวอย่างละเอียดกับเส้นทางสุดพิเศษของรถไฟชมวิวในไทย นั่นคือ จากพิษณุโลกถึงกรุงเทพมหานคร โดยเราจะพูดถึงทั้งภายนอกบรรยากาศที่เห็นภายนอกของรถไฟ ภายในขบวนสมรรถนะโดยรวมของเส้นทางและราคาค่าโดยสารรวมทั้งข้อดีข้อด้อยที่ควรรู้ครับ เริ่มต้นกันที่ภาพรวมของการเดินทาง โดยเส้นทางนี้คือการใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทย เอส อาร์ ที ระหว่างสถานีพิษณุโลกกับกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีระยะทางประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ตามข้อมูลหลายแหล่ง จุดเด่นคือคุณจะได้ชมวิวทุ่งนากว้างใหญ่ ชานเมืองของจังหวัดต่างๆ และบรรยากาศของไทยกลางที่ไม่เหมือนการขับรถหรือการบิน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งถ้าคุณอยาก ช้าๆ ชมวิว มากกว่าวิ่งเร่งรีบครับ จากภายนอกเมื่อรถไฟเคลื่อนเข้าสถานีพร้อมผู้โดยสารขึ้นลง คุณจะเห็นโบกี้หลายแบบมีทั้งที่เป็นที่นั่งทั่วไปชั้นสองและบางขบวนมีเตียงนอนในชั้นเดียวกัน ซึ่งการออกแบบรถไฟของ เอส อาร์ ที ยังเน้นความคุ้มค่าและประโยชน์ใช้สอยมากกว่าฟีเจอร์หรูหราเหมือนเครื่องบิน แต่ก็มีความครบครันในระดับหนึ่ง เช่นขบวนที่เรียกว่า Special Express จะมีแอร์เย็นช่องเก็บสัมภาระและที่นั่งแบบสบายกว่าขบวนทั่วไป จากข้อมูลระบุว่าระยะเวลาการเดินทางอาจอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปสำหรับขบวนเร็วที่สุด แต่ก็มีรุ่นที่ใช้เวลานานกว่านั้น สิ่งที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคือสถานีต้นทางของพิษณุโลกเองซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญและมีประวัติของระบบรางไทย เข้าสู่ภายในขบวนกันครับเมื่อคุณขึ้นรถไฟจากสถานีพิษณุโลก คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึก เดินทางจริง ที่นั่งบางขนาดที่เป็นแบบเบาะหันไปข้างหน้าหรือหันเข้าหากัน ขึ้นอยู่กับโบกี้หากเป็นขบวนที่มีเตียงนอนก็จะมีที่วางหัวท้ายให้เหมาะกับพักผ่อนระหว่างทาง บางโบกี้มีแอร์และระบบพัดลมตามธรรมดา ช่องหน้าต่างสามารถเปิดเพื่อรับลมธรรมชาติ ในโบกี้พัดลม ซึ่งให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากรถไฟอากาศเย็นแบบเต็มรูปแบบ ในการเดินทางนี้เราควรนั่งติดหน้าต่างเพราะวิวข้างทางนั้นเป็นอีกจุดขายของเส้นทางนี้ครับ สิ่งที่อยากเน้นคือความเป็นกันเองขององค์การบริการ แม้จะไม่หรูมากแต่มีจุดพักแวะสถานีหลายแห่งทำให้คุณมีโอกาสลุกออกจากที่นั่ง เดินชมบรรยากาศที่ชานชาลาซื้อของฝากหรือของกินจากแผงขายริมทางได้ ซึ่งเพิ่มเสน่ห์ของการเดินทางด้วยรถไฟแบบไทยแท้ๆ การเลือกที่นั่งที่เหมาะกับคุณเป็นเรื่องสำคัญ หากคุณต้องการพักผ่อนจริงๆ ควรเลือกโบกี้เตียง หรือหากต้องการชมวิวแบบ One Two Day เลือกที่นั่งแอร์ชั้นสองก็เพียงพอครับ มาที่สมรรถนะของการเดินทาง จริง ๆ แล้วแม้รถไฟจะไม่ใช่ยานพาหนะที่เร็วที่สุด เมื่อเทียบกับรถยนต์ที่วิ่งทางด่วนหรือเครื่องบิน แต่มีข้อดีหลายอย่างที่โดดเด่น เช่นการเคลื่อนผ่านพื้นที่ชนบทผ่านทุ่งนาผ่านภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทางรถไฟสามารถให้มุมมองที่คุณไม่เคยเห็นถนนทั่วไปให้ได้ อีกทั้งการเลี้ยวโค้งเบาๆ และความนุ่มนวลขององค์การเคลื่อนที่บนรางช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าการโยกเยกบนถนน อย่างไรก็ตามก็มีข้อจำกัดเช่นความเร็วที่อาจไม่สูงมาก และการหยุดแวะหลายสถานีซึ่งอาจทำให้เวลาการเดินทางยาวขึ้น หลายเว็บไซต์ให้ข้อมูลว่าเวลาที่ใช้จากพิษณุโลกถึงกรุงเทพประมาณ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับขบวนที่เลือก ในแง่ของราคาค่าโดยสาร ข้อมูลที่มีอย่างหนึ่งคือจากพิษณุโลกไปกรุงเทพมหานครสามารถเลือกที่นั่งหลายแบบราคาจะแตกต่างกันตามชั้นที่และประเภทโบกี้ เช่นขบวนแบบแอร์แบบพิเศษจะมีค่าบริการสูงขึ้น ส่วนขบวนทั่วไปหรือแบบพัดลมจะถูกกว่า ตัวอย่างหนึ่งในเว็บไซต์ระบุว่าสำหรับเส้นทางพิษณุโลกกรุงเทพมหานคร ราคาด้านต่ำสุดอาจอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบ บาทสำหรับที่นั่งแบบพัดลมในชั้น สอง ขณะที่ที่นั่งแบบแอร์หรือเตียงอาจมีราคาตั้งแต่ เครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อย บาทขึ้นไป ในวันธรรมดา ขึ้นกับช่วงเวลาและการจองล่วงหน้า สิ่งที่แนะนำคือหากคุณต้องการความสะดวกสบาย เช่นแอร์หรือเตียงนอนควรจองล่วงหน้าและตรวจสอบโบกี้ว่าเป็นแบบ Special Express หรือไม่เพราะความแตกต่างของราคาสมเหตุสมผลกับสภาพบริการครับ พูดถึง ข้อดี ที่รู้สึกได้คือเส้นทางนี้เหมาะมากสำหรับนักเดินทางที่ไม่รีบ อยากสัมผัสบรรยากาศไทยกลางแบบช้าๆ อยากชมวิวทุ่งนาภูเขาและชีวิตริมทางรถไฟ นอกจากนี้ราคายังเป็นมิตรเมื่อเทียบกับเที่ยวบินหรือรถบัสที่มีความสะดวกสบายคล้ายกัน ส่วน ข้อด้อย ก็คือหากคุณรีบจริงๆ รถไฟอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่เร็วที่สุด และบางครั้งการแวะหลายสถานีหรือการหยุดชั่วคราวอาจทำให้ใช้เวลามากกว่าคาด นอกจากนี้ถ้าเลือกโบกี้พัดลมในฤดูร้อนอาจรู้สึกร้อนไม่สบายเท่าแอร์ครับ สิ่งที่ผมอยากแนะนำสำหรับผู้ที่จะเดินทาง คือตรวจสอบดูว่าโบกี้นั้นเป็น Special Express หรือ Rapid เพราะแบบ Special Express มักแวะน้อยกว่าและเวลาเดินทางอาจสั้นกว่า ตรวจสอบชั้นที่นั่งว่าเป็นแอร์หรือไม่ และพยายามจองล่วงหน้าโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว นอกจากนี้ให้ขึ้นสถานีก่อนเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีเผื่อเวลาหาโบกี้และวางสัมภาระ และหาที่นั่งติดหน้าต่างเพื่อชมวิวครับ สรุปโดยรวมแล้วการเดินทางด้วยรถไฟจากพิษณุโลกถึงกรุงเทพมหานคร ในขบวนขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย คือประสบการณ์ที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่อยากเดินทางแบบสบายๆ ไม่รีบอยากชมวิว และสัมผัสมุมมองของไทยที่แตกต่าง ผมคิดว่ามันคุ้มค่าและน่าเลือกมากหากคุณมีเวลา และอยากพักผ่อนไปพร้อมกับการเดินทางครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก ช่อง Auto Verse Pro แล้วแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจการเดินทางด้วยรถไฟไทยได้ดูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ